สาขา Graphic Communication Design ที่ NABA ปังไม่หยุด ที่สถาบัน NABA นักศึกษาไม่ได้เรียนแค่ในห้อง แต่ได้ส่งผลงานลงสนามจริง นักศึกษาเราก็คว้ารางวัลมาหลายเวที มาดูตัวอย่างกันค่ะ Spot School Award เวทีประกวดโฆษณาและครีเอทีฟนานาชาติที่อิตาลี เป็นเวทีแจ้งเกิดนักโฆษณานักออกแบบรุ่นใหม่ในยุโรป เอ เอ็น เอส Project Award ให้นักศึกษาทำงานกับโจทย์จากบริษัทใหญ่ งานที่ชนะไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องสื่อสารแก้ปัญหาและสร้างผลกระทบจริง ดี แอนด์ New Blood Award ที่ลอนดอน เวทีนี้ดังสุดในโลก การันตีฝีมือระดับสากล เป็นบันไดสู่สายงานครีเอทีฟทั่วโลก Green Revolution Forward เน้นเรื่องความยั่งยืนและนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ใครสนใจด้าน Eco หรือ Sustainable Communication เวทีนี้คือประสบการณ์ระดับอินเตอร์ที่ช่วยต่อยอดอนาคตได้เลย มาเรียนที่ NABA มีโอกาสแจ้งเกิดระดับโลกแน่นอน สนใจเรียนต่อปริญญาตรีหรือโท รีบสมัครก่อนคลาสเต็ม พิเศษรอบกุมภานี้ทุนส่วนลดกว่า เจ็ดพัน ยูโร หรือกว่า สองแสนแปดหมื่น บาท ปรึกษาคอร์สเตรียมพอร์ตกับเรา แนะนำโดยศิษย์เก่าจากสถาบัน ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ